สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Deep Dive เจาะลึกกันในหัวข้อพรสวรรค์ วินัย แล้วก็ความสำเร็จนะคะ เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากที่เขาไปสำรวจว่า วินัยเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเหมือนยุทธศาสตร์สำคัญเลย ที่จะเปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนได้ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจว่าทำไมวินัยถึงอาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ที่เรามีมาแต่กำเนิด เพื่อความสำเร็จระยะยาวนะคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วพรสวรรค์อาจจะไม่ได้สำคัญอย่างที่เราคิดกัน เอาละค่ะ มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันดู
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ วินัยมันสร้างความแตกต่างได้ยังไง โดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่เป้าหมายระยะยาวนะครับ
ค่ะ ปกติเรามักจะเชื่อกันนะคะว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาจากพรสวรรค์เป็นหลักเลย แต่จากข้อมูลที่เราดูกัน เหมือนกับว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ พรสวรรค์คือมันเป็นแค่ศักยภาพตั้งต้น ปัญหาคือคนที่เก่งมากๆนะครับ บางทีอาจจะติดกับดักความคาดหวังว่า เอ้ย ทุกอย่างมันต้องง่าย หรือแบบพึ่งแค่แรงบันดาลใจ ทีนี้พอเจออุปสรรคหรือว่าหมดไฟ พรสวรรค์ที่ไม่มีวินัยคอยกำกับดูแลไว้เนี่ย มันก็เหมือนน้ำที่รั่วไหลหายไปนะครับ เหมือนภาชนะไม่มีก้น
อ๋อค่ะ แล้ววินัยมันเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดไปตรงนี้ยังไงคะ
คือวินัยเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเสาหลักเลยครับ คอยค้ำจุนเราไว้แม้ในวันที่เราแบบรู้สึกไม่อยากทำมันคือการควบคุมตัวเอง หรือถ้าใช้ศัพท์แบบปรัชญาหน่อยก็คือ temperance นะครับ ความสามารถในการยับยั้งชั่งใจ ไม่ไหลไปตามอารมณ์หรือสิ่งเร้าต่าง
Temperance การควบคุมตนเอง
ๆ อืม ใช่ครับ ซึ่งสำคัญมาก แล้วที่น่าสนใจคือ วินัยมันไม่ใช่ข้อจำกัดนะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ปลดปล่อยศักยภาพเราด้วยซ้ำทำให้เราควบคุมทิศทางชีวิต หรืออาจจะพูดได้ว่ากลายเป็นโชคชะตาของตัวเองอะครับ แทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์มันพาไปเรื่อยๆ
โห กลายเป็นโชคชะตาของตัวเองฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง grit หรือความทรหดอดทนของแองเจล่าดักเวิร์ดด้วยใช่ไหมคะ ที่พูดถึงความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายระยะยาว
ใช่เลยครับ ตัว grit เนี่ยคือการผสมผสานระหว่าง passion หรือความหลงใหล กับ perseverance หรือความพยายามแบบไม่ลดละ มีงานวิจัยที่ West Point หรือหน่วย Green Beret ที่ชี้ชัดเลยว่า grit เนี่ยทำนายความสำเร็จในสถานการณ์ที่กดดันมาก ๆ ได้ดีกว่าความสามารถพื้นฐานหรือพรสวรรค์ซะอีกนะครับ
โอ้ ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าความพยายามที่ต่อเนื่อง หรือวินัยเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญจริง ๆ
เหมือนจะมีสมการที่อธิบายความสัมพันธ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าความพยายามมันส่งผลทวีคูณ
มีครับ เป็นสมการที่ดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมาก คือพรสวรรค์ คูณความพยายาม จะเท่ากับทักษะ แล้วจากนั้นเอาทักษะมาคูณความพยายามอีกที ถึงจะได้ความสำเร็จ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความพยายามเนี่ยถูกเอามาคูณถึง2ครั้งเลย
ใช่ครับ ครั้งแรกคือเอาพรสวรรค์มาบวกกับความพยายาม สร้างเป็นทักษะขึ้นมา
ค่ะ
แต่ครั้งที่2เนี่ยสำคัญคือการเอาทักษะนั้นไปลงมือทำซ้ำๆ ขัดเกลาพัฒนาต่อยอดด้วยความพยายามอีกครั้ง จนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ
มันไม่ใช่แค่การบวกเพิ่ม แต่เป็นการต่อยอดพลังของทักษะเดิมนี่เองที่ทำให้เกิด ผลตอบแทนแบบทวีคูณหรือ exponential return ที่ว่า
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีวินัยมากๆ ถึงไปได้ไกลกว่า แม้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าคนอื่นก็ตามครับ
ค่ะ พอเห็นพลังของวินัยแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อให้ภาพชัดขึ้นอีก ลองมองมุมกลับดูบ้างค่ะ ผลเสียของการมีพรสวรรค์มากๆ แต่ ขาดวินัยไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงได้บ้างคะ
ในแหล่งข้อมูลเขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากครับ คือถังรั่ว
ถังรั่ว
ครับ มีพรสวรรค์แต่ไม่มีวินัย ก็เหมือนเราพยายามเติมน้ำใส่ถังที่มันรั่วตลอดเวลา เติมเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม กรณีศึกษาที่แบบว่าเห็นภาพชัดมากๆเลยคืออาดริอาโนนักฟุตบอลพรสวรรค์สูงชาวบราซิล ที่เคยถูกคาดหมายว่าจะเป็น ยอดนักเตะระดับโลกคนต่อไปเลยนะครับ
อ๋อจำได้ค่ะ คนนี้พรสวรรค์โดดเด่นจริง ๆ แต่เส้นทางอาชีพเขาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้เลย
ใช่ครับ สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากความไร้ระเบียบวินัย แล้วก็ปัญหานอกสนาม การใช้ชีวิตที่ขาดการควบคุม ปาร์ตี้ไม่ดูแลร่างกายตัวเองเท่าที่ควร ซึ่งมันต่างกันมากกับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่เรารู้กันว่ามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็วินัยที่เข้มข้นสุดๆทำให้เขายืนหยัดในระดับสูงสุดได้ยาวนานกว่ามากเลยครับ
แปลว่าวินัยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการฝึกซ้อมในสนามอย่างเดียว แต่รวมถึงการจัดการชีวิต การควบคุมอารมณ์นอกสนามด้วย
การขาดวินัยตรงนี้เลยทำให้แอดริอาโนเปราะบาง เวลาเจอปัญหาหรือสิ่งเร้าภายนอกเข้ามา
ถูกต้องครับ การขาดการควบคุมตนเอง หรือ temperance ที่พูดถึงไปตอนต้นทำให้เขารับมือกับความผิดหวังหรือความเศร้าได้ยาก ผลกระทบที่ตามมาก็คือ การสูญเสียศักยภาพไปอย่างน่าเสียดายมากๆ มันนำไปสู่ความผิดหวัง การเสียโอกาส หรือบางทีอาจจะเกิดสภาวะที่รู้ว่าควรทำอะไร แต่ไม่มีแรงใจจะทำที่เขาเรียกว่าอัมพาตทางอารมณ์หรือ emotional paralysis นะครับโห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะสร้างวินัยที่แข็งแกร่งแบบนี้ให้ตัวเองได้ยังไงบ้างคะ มีหลักการหรือแนวทางอะไรแนะนำไหมคะ
หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการสร้างระบบที่แข็งแรงให้กับการลงมือทำไม่ใช่แค่รอแรงบันดาลใจ หรือรออารมณ์อยากทำคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เนี่ยเขามักจะลงมือทำตามแผน ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งไอการผัดวันเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดหลักเลยของคนที่ขาดวินัย มีแนวคิด connecting the dots ด้วยครับ คือการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยแหละ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ และจุดเล็ก ๆ พวกเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกันกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด
อ๋อ หมายความว่าให้เน้นความสม่ำเสมอเหนือความสมบูรณ์แบบแบบนั้นหรือเปล่าคะ อย่างเช่นอ่านหนังสือแค่วันละหน้า ดีกว่ารอให้มีเวลาว่างมากๆ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อ่านเลย
ใช่เลยครับ ต้องแบบนั้นเลย แล้วก็ต้องฝึกให้วินัยอยู่เหนืออารมณ์ด้วย
วินัยเหนืออารมณ์
ครับ คือทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ใช่ตามความรู้สึกณวันนั้นๆ แม้แต่นักกีฬาระดับโลกอย่างโรนัลโดเอง เขาก็ยอมรับว่ามีวันที่ไม่อยากตื่นมาซ้อม แต่เขาก็ทำเพราะมีวินัยกำกับอยู่ไงครับ
อืม จริงค่ะ แล้วในแง่ของการฝึกฝนเพื่อพัฒนาทักษะโดยตรงล่ะคะ มีวิธีไหนที่แนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
มีแนวคิดที่น่าสนใจมาก เรียกว่า deliberate practice ครับ หรือการฝึกฝนอย่างจงใจตั้งใจ
Deliberate practice.
ครับ มันคือการฝึกที่เน้นคุณภาพ ไม่ใช่แค่ปริมาณ อาจจะดูช้า แต่ต้องทุ่มเทเต็มร้อย และที่สำคัญคือต้องกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง เพื่อไปพัฒนาจุดอ่อนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำซ้ำๆแบบเดิมที่เราถนัดอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าการทำ deliberate practice แบบนี้ได้ ต้องอาศัยวินัยสูงมาก ในการประเมินผล ปรับปรุง และก็แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ
ฟังดูต้องอาศัยความมุ่งมั่นสูงทีเดียวนะคะ มีเคล็ดลับในการสร้างกลไกทางวินัยให้ตัวเองบ้างไหมคะ แบบที่เราพอจะเริ่มทำได้ง่าย
มีหลักการพื้นฐานอยู่ครับ อย่างแรกคือ ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่หาข้ออ้างให้ตัวเองง่าย ๆ 2. คือจัดลำดับความสำคัญให้เป็น เลือกทำในสิ่งที่มันส่งผลต่ออนาคตจริง ๆ 3. คือสร้างระบบ สร้างกิจวัตรที่ชัดเจนให้ตัวเอง 4. จัดการสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้มันเอื้อต่อการมีวินัย เช่น ลดสิ่งรบกวน และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง เทียบกับตัวเองในเมื่อวานก็พอ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าวินัยนี่คือเครื่องมือสำคัญจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนศักยภาพให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ เป็นเหมือนภาชนะที่คอยป้องกันไม่ให้พรสวรรค์มันรั่วไหลออกไป แล้วก็เป็นตัวคูณให้กับความพยายามของเรา เพื่อให้เราใช้ศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ที่สุด
ใช่ครับ และประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากย้ำเลยก็คือ วินัยเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแบบพรสวรรค์นะ แต่มันคือการเลือกและการลงมือปฏิบัติ
เป็นเรื่องของการเลือก
ครับ เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างและฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้ทุกวันเลยครับ
เป็นมุมมองที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การสร้างวินัยก็เหมือนกับการสร้างระบบที่มั่นคงให้กับชีวิต หรือแม้แต่องค์กรก็ได้นะครับ โดยให้ความสำคัญกับความมุ่งมั่น หรือ grit และก็ความสม่ำเสมอ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูนะครับ ในเมื่อวินัยคือสิ่งที่เราเลือก แล้วเราสร้างขึ้นมาได้ อะไรคือการกระทำเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะปั้นแต่งโชคชะตา